ทำนายฝันในอิสลามมีไหมครับ
การทำนายฝันในอิสลามเนี่ยเนี่ยคำถามอย่างนี้เราเราก็ตอบไปแล้ว
ครับ
อาจารย์รอชิดินเคยถามคำถามนี้ไหม
อืมจำไม่ได้มันหลายครั้งหลายตอนบางที
เออนะหรืออาจจะเป็นอาจารย์ท่านอื่น
ครับ
ที่มานั่งอยู่ตรงนี้แต่ผมจำได้ว่าเคยเคยตอบออกทางรายการละ
อืม
คำถามเนี่ย พี่น้องอาจจะไม่ได้ดู
ครับ
ในช่วงที่เราตอบคำถามนี้ไปเอาละไม่เป็นไรก็ตอบใหม่ เรื่องของการทำนายฝันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เสี่ยงนะ คาบเกี่ยว
ครับ
มันยังไงอ่ะมันมัน เหมือนอยู่บนเส้นด้ายอ่ะ มันอันตราย ถ้าพี่น้อง ฝันร้าย แล้วมาหาผมเนี่ยจะมาให้ผมทำนายฝันให้ผมไม่ทำนายนะ
อืม
มาหาอาจารย์รอชิดีนอาจารย์รอชิดีนทำนายไหม
ก็ไม่ทำนายครับ
ไม่ทำนายนะ
ไม่ไม่ไม่ได้เรียนตำรานี้มา
เพราะผลของการทำนายอาจจะถูก
ครับ
แล้วก็
อาจจะผิดก็ได้
ก็อาจจะผิด ซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเรื่องฝันเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะไปหา บรรดาพ่อหมอ หรือครูบาอาจารย์ให้ทำนายฝันให้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นฝันร้าย ฝันที่ตัวเองไม่อยากเห็นไม่อยากเจอแล้วก็กลัวว่าไอ้ฝันนั้นจะเป็นจริง
ครับ
แล้วก็จะประสบกับชีวิตของตนเองก็เลยไปให้ทำนายฝันว่ามันมันจะเป็นยังไงเนี่ย มันจะจะจะเดือดร้อนไหมมันจะเกิดไหมอะไรไหม นะ
อืม
ในยุคของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับ ซอฮาบะห์
ครับ
ที่ซอฮาบะห์ฝันร้าย
อืม
ฝันว่าหัวของตัวเองเนี่ยหลุด
ออกจากบ่าตัวเองไป
หลุดจากบ่า แล้วมันก็กลิ้งไปตามถนน แล้วตัวเองก็ วิ่งไปตามเอาหัวเนี่ยเอามาใส่ไว้ที่เดิม
ครับ
พอรู้สึกตัวตื่นมาเนี่ย ตกกระจาย
อืม
มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แล้วก็เล่าให้นบีฟังเหตุการณ์อย่างนี้
ครับ
นบีก็ยิ้ม แล้วก็บอกว่ามัน ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก
อืม
มันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรยังไงหรอก
ครับ
นบีก็พูดถึง ออบอกว่าใครก็ตามที่เขาฝัน
ครับ
มันรออาฟีมานามินใครก็ตามที่ เขานอนหลับแล้วก็ฝันเนี่ยนะ ฝันชนิดที่อยู่ฮิบบุฮา
อืม
ฝันที่
ตัวเองนั้นรักและชอบ
ชอบ
มีความสุขกับการอืม
ฝัน เพราะอาจารย์อาจารย์รอชิดีนเห็นไหม
ครับ
บางครั้งเนี่ยอยากจะฝันในเรื่องนั้นๆอีกอ่ะแต่มันก็มันมันมันบังคับไม่ได้
อืม บังคับไม่ได้อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ชอบฝันในลักษณะอย่างนี้ในทำนองนี้
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าถ้าฝัน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ฝันดีอ่ะไปภาษาบ้านเราฝันที่ชอบนบีก็สั่งฟัลยะฮ์มาดิลละห์
ครับ
ให้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าฝันดีเนี่ย
มาจากอัลลอฮ์
มีนัลลอฮ์มาจากอัลลอฮ์
ครับ
ในทางตรงกันข้ามนบีก็บอกว่า ใครที่ฝันแต่เป็นความฝันชนิดที่ไม่อยาก ไม่อยากเห็นไม่อยากเจอไม่อยากประสบไม่อยากนะถ้าภาษาบ้านเราก็แปลว่า
ฝันร้าย
ฝันร้ายนบีก็บอกฟัลยัสตะอิซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนซะทำไมอ่ะ
ครับ ครับ
ฝันร้ายเนี่ย
มันมาจากชัยฏอน
มันมาจากชัยฏอน
อืม
เพราะงั้น ระหว่างฝันดีกับฝันร้ายแหล่งที่มา
ครับมาจากคนละที่ครับ
มันต่างกัน เมื่อฝันดีมาจากอัลลอฮ์นบีก็สั่งฟัลยุฮัดดิส
อืม
คือเอาไปพูดเอาไปบอกต่อ
ครับ
เอาไปเล่าต่อได้เอาเหอะ
ครับ
เอาไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่แล้วคนพวกเราเวลาฝันดีก็
อืม เก็บเงียบ
ขรึม เก็บเงียบนะ
อืม
อ่าไม่บอกใครแต่พอฝันร้ายเนี่ยก็ต้องหาคนทำนายให้ละ
เอาละตีโพยตีพาย
อ่าว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมกลัวว่ามันจะเป็นอย่างที่ฝันแต่ในขณะที่นบีบอกฝันดีเนี่ยเอาไป คุยให้คนอื่นฟังได้แต่ฝันร้ายเนี่ยอย่าไปคุย
ครับ อืม ครับ
อย่าไปคุยให้ใครฟังแล้วมันก็ไม่มีผลที่จะทำให้ต้องเป็นไปอย่างนั้นต้องเป็นไปอย่างนี้
อืม ครับ
แต่นี้พอนบีบอกว่าอย่าไปคุยให้ใครฟังมันมาจากชัยฏอนแล้วก็มันไม่ก็ไม่เป็นอันตรายด้วย
ครับ
แต่พวกเราด้วยความไม่สบายใจคิดว่ามันจะมีผลนะ
อืม ครับ
ก็เลยต้องไปคุยให้
คนอื่น
พ่อหมอ
ช่วยอืม
หรือผู้รู้ครูอาจารย์ช่วยให้ทำนายทายทัก
ครับ
หน่อย
อืม
เพราะงั้น เราเราก็อย่าไปอย่าอย่าไป ยุ่งกับมันเลย
ครับ คือจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
มันเป็นสิ่งที่ เสี่ยงถูกเสี่ยงผิดนะ
ครับ อืม
มันไม่ได้เป็นวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าฝันของนบีสิ
ครับ
ฝันของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืมคือความฝันของท่านนบีจะแตกต่างกับความฝันของมนุษย์
ฝันของนบีเนี่ยเป็นจริง
อืม
หรือนบีฝันด้วยตัวท่านนะนะ
ครับ
หรือเราฝันเห็นนบี
ครับ
ฝันที่ที่ที่เกี่ยวกับนบีอันเนี้ยเป็นจริง คือท่านนบีฝันเนี่ยเป็นวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับ
แต่เราฝันเห็นนบีเนี่ยไม่ใช่วะฮี
ครับ
แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ บอกว่ามันรออานีฟีมานามินใครก็ตามที่เขาฝันเห็นฉัน ฟะกัดรออานีเขาเห็นฉันจริงๆ
อืม เห็นจริง
คือคือนั่นแหละนบีแหละในฝันเนี่ยนะ
ๆครับ
ฟะอินนัชชัยฏอนะลายะตะมัสซลุอะลาซูรตีเพราะชัยฏอนไม่สามารถที่จะจำแลงร่างมาในรูปของฉันได้
ครับ
คือในประเด็นเนี่ย ก็จะทำให้บางคนเข้าใจผิด คิดว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้ฝันเห็นนบีจริงๆทั้งๆที่เราเองก็ไม่เคยเห็น
ครับ อืม
รูปลักษณ์หน้าตาของท่านนบีที่เป็นตัวเป็นๆ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราไม่เคยเห็น
คือเราไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย
ดังนั้น จริงอยู่ชัยฏอนน่ะมาในรูปของนบีไม่ได้แต่ชัยฏอนน่ะมาในรูปลักษณ์ของคนอื่นได้ไหม
ได้
แล้วก็มามามาหลอกให้เราเข้าใจผิดว่า
นี่แหละคือนบีอืม
ที่เออนี่แหละคือนบีน่ะได้ไหม
ครับ อืมได้
อ่าได้ จะสังเกตได้นะเวลาที่ในฝันเนี่ย บางคนก็ฝันว่า นบีมาสั่งอย่างนั้นนบีมาสั่งนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็น เป็นอะไรล่ะแนวแนวทางแนว แนวของพวกซูฟีตาริกัตอ่ะฝันเห็นนบี
อืมครับ อืม
นบีมาบอกอย่างนั้น
ฝันเห็นครู
นบีมาสั่งอย่างนี้
อืม
ซึ่งตรงนี้มันทำให้เสียอะกีดะห์ด้วย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะอันเนื่องมาจากอะกีดะห์ของเราเนี่ยยืนยันว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศอิสลามเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับอืมไม่จำเป็นต้องไปเข้าฝันใครสอนใหม่
มุสลิมทุกเหล่าทุกหมู่เหล่าต้องยืนยันบนพื้นฐานอะกีดะห์นี้
ครับ
ว่าท่านนบีประกาศอิสลามอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
อืม
ใครอย่าพูดทีเดียวว่านบียังทำงานอิสลามไม่สำเร็จไม่ครบถ้วนแล้วก็ตายจากดุนยานี้ไปไม่ใช่
ครับ
จาก ซูเราะห์อัน ซูเราะห์อันมาอิดะห์ อายะห์ที่ หกสิบเก้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอายุฮัรรอซูลโอรอซูลเอ๋ย บัลลิกมาอุนซิละอิลัยกะมิรร็อบบิกะเจ้าจงประกาศเจ้าจงเผยแพร่สิ่งที่ถูกประทานลงมายังเจ้าจากองค์อภิบาลของเจ้า ฟาอิลลัมตัฟอัลแต่ถ้าหากว่าเจ้าไม่ประกาศไม่กระทำเก็บบางเรื่องบางอย่างไว้เนี่ยฟามาบัลลักตะริซาละตะหูเท่ากับเจ้าไม่ได้ประกาศสารใดๆของอัลลอฮ์เลย วัลลอฮุยะซิมุกะมินันนาสอัลลอฮ์จะปกป้องคุ้มครองเจ้าให้พ้นจากอันตรายของบรรดาผู้คน พออายะนี้ถูกประทานลงมาเนี่ย ท่านหญิงไอชะห์ ก็ได้รับได้อยู่ในเหตุการณ์เมื่อได้ยินได้ฟังจากท่านนบีบอกให้ฟังเนี่ย ท่านหญิงไอชะห์ก็บอกว่าใครก็ตาม ที่กล่าวหา ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศอิสลามไม่ครบ
ครับ
คนนั้นโกหกเพราะนี่คือข้อความที่อัลลอฮ์สั่ง ให้ท่านนบีประกาศอิสลามให้หมด
อืม ครับ
สิ่งใดก็ตามที่ถูกประทานลงมายังท่านประกาศให้หมด
ครับ
เพราะงั้นอะกีดะห์ของเราเป็นไปตามอัลกุรอานแล้วก็เป็นไปตามหะดีษว่าท่านนบีประกาศอิสลามครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
ครับ
อ้าวแล้วก็ที่มาอ้างกันว่านบีเข้าฝัน
อืม
แล้วก็ไปบอกเรื่องนั้นไปคำสั่งเรื่องนี้ไปสั่งเรื่องนั้นสั่งเรื่องนี้
ครับ
หาว่านี่คือบทบัญญัติของศาสนาไหม
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะอะไรที่จะถูกเรียกว่าหะดีษหรือซุนนะห์ก็คือ จากถ่ายทอดจากท่านนบี
ครับ
ในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ที่ซอฮาบะห์ได้เห็น
ยังมีชีวิตอืม ครับ
การกระทำของท่านนบีซอฮาบะห์ได้ยินคำพูดของท่านนบีหรือเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้านบีแล้วนบีให้การยอมรับ
ครับ
ในช่วงที่ท่านนบียังมีชีวิตอยู่นะ อย่างนี้เขาเรียกว่าซุนนะห์
อืม
แต่ถ้าหากว่าอาจารย์รอชิดีนบอกว่าฝันเห็นนบีแล้วนบีพูดอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
นบีพูดในฝันเนี่ยถือว่าเป็นซุนนะห์ไหมเป็นหะดีษไหม
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่เป็นหะดีษ ไม่ใช่เป็นซุนนะห์นบีตามตามมาตรฐานทางวิชาการ
ครับคือมันก็มองกลับอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราไปเข้าใจว่ามันคือหะดีษกับความฝันแบบเนี้ย กับคนนบีมาสอนอ่ะอืม
ถ้าเป็นหะดีษจริงๆมันก็ใช้เป็นมาตรฐานของศาสนาได้แต่ปัญหาก็คือมันไม่ใช่
อืม อืมครับ
มันไม่ใช่เพราะว่าที่จะเรียกว่าหะดีษเนี่ยเป็นหะดีษได้มันก็ต้องมีสายรายงานแล้วก็มีตัวผู้รายงาน
ครับ อืม ครับ
เนื้อหาคำรายงานมันมีองค์ประกอบหลักๆที่จะทำให้เนี่ยถูกเรียกว่าเนี่ย
อืม นี่คือหะดีษ
หะดีษ
ครับ
และสามารถที่จะตรวจสอบได้เพราะงั้นพอตรวจสอบเอาซอฮีฮ์ตรวจสอบเอาดออีฟตรวจสอบเอาเมาดัวเอาอ่อนเอาเกเอามีปัญหาอะไรเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมีสายมันมีตัวผู้รายงาน
ครับ
เนื้อหาคำรายงานที่สามารถจะตรวจสอบได้แต่การที่มีใครสักคนหนึ่งเขาบอกเขาฝันเห็นนบี
ครับ
อืม แล้วตอนที่เขาฝันเขาก็ไม่ได้เรียกชาวบ้านไปอ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วนี่ในฝันนบีพูดอย่างนี้
ครับ
อ่าเพราะงั้นเขาฝันจริงหรือฝันไม่จริง หรือสิ่งที่เขาฝันอาจจะเป็นชัยฏอนที่จะมาแอบอ้างว่านั่นคือนบี
อืม ครับ
มันก็เป็นได้เพราะงั้นไม่ถือเป็นหะดีษหรือสุนนะห์ไม่ถือเป็นมาตรฐานของศาสนา
ครับ อืม ครับ
แต่ในขณะที่ในกลุ่มซูฟีตาริกัตเนี่ยที่เขาเรื่องความฝันอย่างเงี้ยแม้กระทั่งญะมาอะห์ตับลีกวัดดะวะห์
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นซูฟีตาริกัตน้องใหม่เนี่ยก็มีเรื่องราว
อืม
ของการฝันอย่างเงี้ยที่เอามาอ้างกัน อ้างกันเยอะแยะ
อืมในตำราของเขาเหรอฮะอาจารย์
อ่าเหมือนอย่างกับเนี่ยเหตุการณ์ที่ บอกว่าเชค เชคอะห์มัดอัลอิดรีซีได้ ได้เล่าเหตุการณ์
ครับ
ในความฝันว่าอิจตมะตุบินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิจติมาอันซุรียัน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ฉันเนี่ยได้อยู่ร่วม กับท่านนบีได้ร่วมชุมนุมอยู่กับท่านนบี
ครับ อืม อยู่ในวงของท่านนบี
ร่วมชุมนุมกับท่านนบีร่วมชุมนุมกันตอนไหนล่ะ ก็เพราะว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตายไปพันสี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
แล้วก็จะไปเจอกับนบีตรงไหนล่ะ
อ่านั่นคือคำ
คือไปเจอในในในฝัน
ครับ
ในมโนภาพ
อืมจับผิดได้แล้ว
ในในฝันไปเจอในฝันแล้วก็ไม่ใช่เจอนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเดียวในฝันในฝันน่ะมีตัวเองแล้วก็มีนบีวะมาอะฮูคอดร
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แล้วก็ที่อยู่กับนบีด้วยก็มีนบีคีเดต
อืม นบี ครับ
คนบ้านเราเรียกคีเดตนะก็ตามนั้นแหละนบีคอเดร ก็มีนบีคีเดตนบีคีเดตก็คือคนในยุคของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม
ครับ อืม
คนสามยุคได้
มาเจอกัน
มาชุมนุมร่วมกันในฝัน แล้วก็เป็น เหตุที่มาของถ้อยคำซิกรุลลอฮ์ที่เขาบอกว่ามันอย่างจ้าบเลยอ่ะ
อืม
มันอย่างเจ๋งเลยอ่ะ
คือระดับขั้นสูงสุด
เพราะว่า อ่าเพราะว่านบี ให้ใช้ให้คีเดตสอนถ้อยคำซิกรุลลอฮ์ที่ดีที่สุดให้กับโตกิแซนี่หน่อย
อืม
คีเดตก็ถามย้อนถามนบีมุฮัมมัดว่าเอาคำไหนดีล่ะเอาถ้อยคำไหนดีล่ะนบีก็บอกว่าเอาคำนี้สิ ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฟีกุลลิลัมฮะตินวะนะฟะซินอะดะดะมาวะซิอะฮูอิลมุลลอฮ์
อืม อันนี้ในตัวบทของเขา
อ่านี่แล้วก็ถ้อยคำนี้ก็เลยเป็นสุดยอดซิกรุลลอฮ์ของกลุ่มซูฟีตริกัต
ครับ มีความหมายยังไงครับอาจารย์
ถามว่าได้ได้มายังไงได้มาจากในฝัน
ความฝันครับ
ก็คือ ในช่วงอริยาบถทุกขณะจิตเนี่ย แม้กระทั่งในช่วงเนี่ยที่กับกระพริบตา ทุกลมหายใจเข้าออกอย่างนั้นเถอะ
ครับ
ว่าเขามีมีอัลลอฮ์
การซิกรุลลอฮ์
มีอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา
อืม ครับหายใจเข้าเป็นอัลลอฮ์หายใจออกเป็นอัลลอฮ์
อ่า
อืม
ทีนี้ เอ่อเรื่องนี้ ถ้อยคำที่บอกว่าเป็นสุดยอดของซิกรุลลอฮ์อันเนี้ย มันได้มาจากการที่โตกิแซ
ฝัน
ฝันแล้วก็ถือเป็นบรรทัดฐานของศาสนา
ครับ อืม
ทั้งๆที่มันไม่ใช่หะดีษเอ้านบีพูดแล้วไม่ทำไมไม่ใช่หะดีษมันไม่นับว่าเป็นหะดีษเพราะอันนั้นมันเกิดจากความฝัน
ครับ ครับ
พูดจริงไม่จริงมันไม่มีสายรายงานตรวจสอบไม่มี
อืม
ตัวผู้รายงานใช่ไหมในแต่ละลำดับขั้น
ครับ
แต่ว่านบีสอนไหมซิกรุลลอฮ์ตอนที่นบียังมีชีวิตอยู่นะ
ครับมีคำสอนอยู่แล้ว
มีถ้อยคำที่นบีสอนให้ให้ซิกรุลลอฮ์
อืม ครับ
หลากหลายถ้อยคำที่มีบันทึกทั้งใน
อืม
ซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมสุนันนะซาอีติรมิซีอาบีดาวูดอิบนีมาเยอะแยะ
ครับ
ในตำราบันทึกหะดีษเนี่ย ที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยนะนบีสอนถ้อยคำซิกรุลลอฮ์ให้ซุบฮานัลลอฮ์ก็ใช่
ครับ อืม อืมอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร
ก็ใช่
ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดีซุบฮานัลลอฮิลอาซีม
อ่า ก็ใช่อันนี้เป็นเป็นถ้อยคำซิกรุลลอฮ์ที่นบี สอน
ครับ
แล้วก็ให้กล่าวในแต่ละอาริยาบถใช่ไหมแต่คำว่า
อืม
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฟีกุลิลัมฮะตินวะนะฟะซินอะดะดะมาวะซิอะฮูอิลมุลลอฮ์เนี่ยมีอยู่ในตำราหะดีษเล่มใด
อืม ไปตรวจสอบตำราหะดีษ
ตำราบันทึกหะดีษไม่มีไม่มีเพราะอะไรล่ะเพราะมันไม่ใช่
ไม่มีครับ
เป็น คำพูดที่ถูกถ่ายทอด ที่เป็นสายรายงานเปล่ามันเกิดจาก
ความฝัน
เกิดจากความฝันวันนี้ ก็มีคนบางคนแหละก็ทิ้งความจริง
อืม
แล้วไปเอาความฝันมาถือเป็น
เอามาเป็นศาสนา
มาตรฐานของศาสนาอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวัง
อืม ครับ
นันนบีบอกว่ามันรออานีฟีมานามินฟะกัดรออานีใครก็ตามที่เขาฝันเห็นฉัน
ครับเห็นอืม
นั่นแหละฉันจริงๆล่ะ
เห็นจริง
นั่นแหละคือฉันจริงๆฟะอินนัชชัยฏอนะเพราะชัยฏอนนั้นไม่สามารถที่จะจำแรงร่างเป็นรูปของฉันได้
ๆครับ
ในขณะเดียวกันนบีก็ขมวดท้ายหะดีษบอกว่ามันกะซะบะอะลัยยะมุตะอัมมิดัน
อืม
ใครก็ตามที่เขา โกหกกล่าวเท็จต่อฉันมุตะอัมมิดันในสภาพที่เป็นผู้ที่เจตนา
ครับ
เจตนาที่จะกล่าวเท็จต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนารนบีก็บอกว่าจงเตรียมที่นั่ง
กล่าวเท็จครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัล อืม ครับ
สำหรับเขาในนรก
ครับ
เพราะงั้น หะดีษสักบทบทหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจว่า
อืม
จะมาจากนบีจริงไหมขอให้พี่น้องอย่าได้ ยืนยันว่านบีพูดว่า
อืม
ทั้งทั้งที่เอ๊ะจะพูดจริงหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ อันนี้ต้องต้องระวังแต่ถ้ารู้ว่าอันนี้มันไม่มีที่มาที่ไปแล้วนบีก็ไม่เคยพูดนบีก็ไม่เคยสอนพี่น้องก็อย่าไป
ครับ
อย่าไปเอามันมาเป็น อะไรนะตัวบทหลักฐาน
ครับ
ที่ยืนยันว่านบีพูดอย่างนี้นบีทำงี้นี่เป็นการโกหก
ต่อท่านนบี
เป็นการทำลายรากฐานของศาสนา
อืม
เพราะว่าหะดีษหรือซุนนะห์เนี่ย เป็นหนึ่งในรากฐาน ของศาสนาที่ใช้คู่กับอัลกุรอาน
ครับ
อัลกุรอานก็เป็น หลักฐานรากฐานของศาสนาหะดีษ ของท่านนบีก็เป็นรากฐานหลักฐาน ของศาสนาควบคู่กัน
ครับ อืม
ใช่ไหม เพราะงั้น เรื่องของความฝันถ้าเราเองฝันฝันดี
ครับ
ตื่นมาก็อัลฮัมดุลิลละห์นบีก็สอนให้เราขอบคุณอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ ครับ
ขอบคุณอัลลอฮ์เพราะว่าฝันดีมาจากอัลลอฮ์แต่ถ้าเราฝันร้าย
ครับ
ก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนนิรอญีม
เรียรอจีนอืม
นบีสอนอย่างนี้เวลาที่เรารู้สึกตัว ในในขณะที่ฝันเนี่ยบางคนรู้สึกตัวขึ้นมา
ครับ ครับอืม สะดุ้งตื่น
กระหืดกระหอบตกใจ
อืมครับ
นบีให้เราเนี่ยถมไปทางข้างซ้าย อย่างนี้ไม่ต้องเอาน้ำลายออกมาน้ำลายบูดเต็มปากอย่างนี้ไม่ต้องนะ
ครับ
อย่างนี้แล้วก็ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมขอความคุ้มครอง
อืม ครับ
ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะแล้วก็ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง
อืม ครับ
ไม่เป็นผลร้ายไม่เกิดเป็น
อืม อืมเป็นภัยที่จะตามมา
เป็นไปเป็น อ่ามันไม่เป็นไปตามนั้นหรอก
ครับผมก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไป สารวนอยู่กับเรื่องของ การทำนายฝัน
อืม
คือถ้าถ้ามาถามผมเนี่ยผมก็ไม่ทำนายไม่
ครับ
ไม่มีอินมูเนี่ย
อืม
แล้วมันก็เสี่ยงอาจจะถูกแล้วก็
ครับ
อาจจะผิด
ครับอืม
สิ่งที่ถูกที่เราต้องยึดคือ
อัลกุรอาน
กุรอานและหะดีษครับ
หะดีษ ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับ